สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับผม
นี่ไงนี่คือประเทศโอนาทา
วันนี้พี่จุนจุนนะครับผมพามาทัวร์เมือง aona town นะครับตอนนี้ก็มีหิมะตกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเมืองเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมขับรถวนสักรอบนึงแล้วค่อยกลับมาที่เดิมก็แล้วกันเนาะโอเคไหมครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันเบิกรถตรงไหนผมก็จำไม่ได้เพราะว่า
มาตก ตก มาตก
ผมนานๆทีเข้ามานะฮะผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ของเมืองนี้แหละนะครับผมสำหรับเมือง aona town นะครับอ่ะรู้สึกว่าจะเจอละไปไปไปเอาวิ่ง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 เอ้ยโดดโดดอึ๊บอึ๊บโอเคไปไปวิพี่คนนี้เฮ้ยอุ้มกันด้วยอิจฉาวะ เขามีความรักอะเนาะเรามันไม่มีนะโอเคเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยตรงนี้แน่ๆเลยไปทุกคนพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับผมไปลุย let's go
โอ้
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะชนเดี๋ยวขอหาก่อนว่าผมจะไปตรงไหนดีนะครับผม
โอ้
เอตรงไหนนะเดี๋ยวขออนุญาตดูแผนที่ก่อนอ่ะตรงไหนวะ ตรงไหนมันอยากไปแลนด์เขียวเอ๊ะหรือว่าจะไปฟาร์มดีเดี๋ยวขอดู map ก่อน เอ๊ะผมว่าผมไป แลน แลนแลนอะไรวะแลนม่วงแล้วกัน ไป พร้อมแล้วไปกันเลยครับผมสังเกตดูนะครับผมหิมะตกระหว่างทางนะครับผมบรรยากาศ
โอ้
feel ดีมากครับ
ตกมาทั่วเมือง ตอนนี้อยู่ที่โอนาทาว ไปชมเมือง
ครับผมคืออยากให้ดูบรรยากาศในเมืองในช่วงที่เป็นช่วงหิมะตกนะครับผมที่จริงหลายๆเมืองก็เป็น map เดียวกันนั่นแหละนะครับผมแต่ก็
โอ้ไม่เหมือน
ผมก็ยังไม่เคยขับอุ้ยชนชนยังไม่เคยขับมาในช่วงหิมะตกเหมือนกันนะครับว่า
มันจะหมด
มันจะเป็นยังไงนะครับมันก็ส สบายตาดีนะทุกคนเป็นสีขาวๆเนาะ คือพื้นก็จะเป็นสีขาวๆของหิมะแล้วก็ ตรงเวลาที่เราขับรถนะเหมือนเราเหยียบน้ำเปียกๆหรือเหยียบหิมะไปด้วยมันก็เป็น feel แบบ
โอ้
เออว่ะ feel เกาหลีดีนะ feel ต่างประเทศพายุหิมะอะไรเงี้ยครับผม
แล้วถนนก็
เนี่ยผมชอบนะ
ลื่นนะ
ผมชอบนะแต่ว่าผมดูน้ำมันผมแล้วเหมือน มันจะเกิดอะไรสักบางอย่างกับผมนะเหมือนผมน้ำมันผมจะหมดนะผมว่าผมต้องไปแล้วแหละ ดูดีๆครับ ผมว่าน้ำมันผมหมดแน่นอนนะถ้าผมไม่ไปนะทุกคนนะไป ใช่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขับไปเผื่อจะเจอปั๊มน้ำมันนะครับแต่ว่าให้ผมแวะเข้ามาดูตรง กาลาดเขาเรียกอะไรเขาเรียกกาลาดหรือเปล่าวะแลนแลน แลนม่วงก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ
โดน
เอ้า เลยเหรอเอาไม่เป็นไร เลยทางเข้าเว้ยแต่เห็นข้างหน้าว่ามีปั๊มน้ำมันเดี๋ยวขอไปปั๊มน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งนะ
หิมะตก
ขอแวะปั๊มน้ำมันก่อนอืมเบรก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 โอ้โห เดี๋ยวชนปั๊มบึ้มเอานะครับอ่ะเดี๋ยวตัวนี้แล้วกันได้ไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊กเติมได้ไหมวะ อึ๊บโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับ
น้ำมันรถผมหมด ขอเติมน้ำมันก่อน
นิดหน่อยหน่อยนิดอือหือ
ดูรถก่อน อากาศหนาวแล้วนะหิมะตกตั้งแต่เช้าเลยนะดูดิ อากาศดีแล้วเนาะหิมะตก ป่ะ เสร็จแล้วเราลองไป ไปดูแลน แลนม่วงกัน ในประเทศเป็นไทย มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม ไม่มีคนอยู่ ต้องเก็บรถก็ไม่ได้เหรอ อะไรเก็บรถตรงไหน นี่ มีที่จอดรถไม่มีที่เก็บรถ เอาที่เก็บรถ มันไม่มีที่จอด แลนม่วงไม่มี แลนม่วงจอดรถที่ไหน thailand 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 เหลืองขาวก็ได้ ไม่มีคนจอด โอ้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  โอ้ ตรงนี้มี ฝนตกขนาดนี้เรามาดูเอ้ยไม่ใช่ฝนตกมีหิมะตกด้วย ตรงทางไม่ค่อยได้ อืม รู้สึกว่าโรงแรม hotel หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย นี่บ้านใครวะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าปิด เข้าได้เปล่าเนี่ย นี่ทำอะไร โอเคจะโดน ไม่ใช่อันนี้ของขึ้น ทางนี้ ถนนเส้นหลักเลย อันนี้ก็โรงแรมเปล่าวะ จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูก่อน มีเพื่อนที่ซ่อมรถ ผับร้านอาหาร ซ่อมรถข้างหน้าเนี่ย อืม นี่ ตอนนั้นแปลก เอ้นี่ไป แดนดาวเอ๊ะนอกเมืองแล้วเนี่ย อันนี้ โฮเทลอะไรนี่ แวะพักหน่อยไหม hotel เนี่ย ไม่มีอะไร ไม่มีหลาย หรือ ไม่สนุกกับการขับรถได้ ขับรถเลนซ้าย คือหิมะตกจริงๆเราจะไม่ให้ชมเมือง ตรงนี้เป็นย่านอะไรวะ ร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงไหน อยากพารากอน มีไหม แลนเหลือง เก็บรถดีกว่า เก็บรถแลนเหลือง โอ้โห ที่เก็บรถกระเป๋า อ๋อที่เขียวต่อไปสีน้ำเงิน เมืองหิมะตกนะ เอานะฮะ หิมะตกนะครับ แดนซื้อหนึ่งแดนเลย แดนแดนแดน แดนที่ไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อจุนจุนครับ
พี่ชายเพิ่งออกมาจาก เอ เอฟ เค หรือเปล่า
หนูขอดูบัตรได้ไหม
เออผมเพิ่งมาครับผม ยังไม่รู้เลยว่า เอ เอฟ เค ไปตรงไหน
อ๋อผู้เล่นใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
ต้นครับ
อุ้ย ก็ลองกดเปิดกระเป๋าแล้วกดใช้บัตรประชาชนได้ไหมครับ
พี่ชายเปิดใช้บัตรให้ดูหน่อยได้ไหม
กดกดยังไงอะฮะ
กดเข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็กดไปที่บัตรประ
กดเอฟสองครับ
เอฟ สอง แล้วก็ตัว T ครับแล้ว
มันจะมีบัตรประชาชนครับ
อ๋อมีมีมี
ลองกดใช้ได้ครับ
นี่ไงมันขึ้นไหม มันขึ้นไหม
ทำไมหนูหนูไม่มีดวงเลยอะ
คืน
ทำไมครับ
มันเป็นมันมันเป็นรูปการ์ตูน
เอ้าทำไมผมมีการ์ตูนนะ
โอ้ยทำไมพี่ตัง พี่ชายหรือรูปใน
เป็นรูปตัวละคร
stream เป็นศัตรูหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
รูปใน Steam เป็นรูป FiveM เป็นรูป
ใน
ตัวละครใน FiveM
รูปใน Steam ไม่นะ
ถ้ากดใช้บัตรมันจะเป็นมันจะขึ้นรูปบัตรในไปใน
เป็นรูปพี่ชายเหรอ
Steam
อ๋อ เป็นรูปตัวละครแต่ไอเนี้ยฮะ ใช่ สองสองคนอยู่นานยังครับ น่าจะอยู่นานแล้วแหละ
หนูก็เพิ่งมาครับ
อ๋อครับ
ห้าเดือนแล้วครับ
โอ้โห ผมยังไม่รู้เลยว่าผม ส่วนใหญ่ผมก็ไปฟาร์มอะนะ ฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม
ตามที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ
เล่นได้กี่
ทำอะ
เล่นนานยังครับเล่นเล่นได้กี่วันแล้วครับ
เอเอฟเค เขาเข้า เอ เอฟ เค เขาเข้าตรงไหนอะฮะ
นู่นไงตรงนู้น
ต้นครับ
อ๋อ
อันแรกเป็น Warzone อันที่สอง เอ เอฟ เค
อ๋อ ครับอันแรกว่าส่ว่นอันสอง
ใช
เอ เอฟ เค อ่าฮะแล้วมีที่ไหนแนะนำผมไหมครับ
จู ที่ไหนอืม
ที่ไหนที่
ก็ไม่มีแล้วนะ
ที่ที่เขาเขาไปกันผู้เล่นใหม่น่าน่าจะต้องไปอะนอกจากฟาร์ม
เออ
อยู่รอบเมืองครับ
ก็ไปวู ฟาร์มรอบเมืองเขาบอกเขาบอกนอกจากฟาร์ม
ถ้าจะไปเหม่อก็ตกปลาน้ำตื้นครับแล้วก็วัวแล้วก็หมูครับ
อ๋อผมผม
แต่
ผมเคยไปแต่ฟาร์มผลไม้ฮะ
อืม ไปวัวกับ ไหนหมูไม่ค่อยมีคนถ้าไปหาเพื่อนหรือไปหาอะไรก็ไปวัว
อ๋อไปวัวใน map มีไหม
มีครับอยู่ตรงเนี่ยเลยแลนด์ม่วงไปนิดนึง มันจะเป็นรูปที่เป็นร้านค้าครับจะมีรูปวัวอยู่ ใกล้ๆกับตรงข้ามกับแอปเปิลนะครับ ข้างๆแอปเปิล เห็นไหมที่เป็นรูปร้านค้าลองจิ้มไปดูมันจะเป็นรูปวัว
อ๋อเห็นแล้วครับผม
ได้เอาไว้ทำสเต็ก
ใช่เอาไว้มาทำสเต็กครับ แต่ถ้าอยากขายเนื้อแนะนำให้ไปหมูครับ
ครับ พี่ชายชื่ออะไรครับ
พี่ชายข้างล่างอะ
พี่ชายหัวชมพู
อีจันดานกูเป็นผู้หญิง
ชื่อ
<laughs>
ชื่อมันม่วงครับ
ชื่อมันม่วง ชื่อน่ากินเลย เอ้ยอย่าทำสิ
อะไรครับไม่กินเหรอ
เราชื่อโนบิตะครับ
อ๋อจุนจุน
พี่ชายไปเปลี่ยนรูปใน stream ให้หนูดูหน่อย
พี่ชายเออไปเปลี่ยนรูป Steam มาก่อนสิ
เปลี่ยนไม่เป็น
ก็เข้าไป Steam แล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นรูปพี่อะ
เอา แล้วมันก็จะเปลี่ยนในนี้เอง
อ๋อ ต้องมันต้องเป็นรูปอะไรอะฮะ
รูป
รูปพี่ชายอ่ะ
รูป รูป โอ ซี เลยเหรอ
ใช่เขาตั้งรูป โอ ซี กัน
ใช่ครับ
ฮะเขาตั้งเขาต้องตั้งรูป โอ ซี กันนะฮะ
ใช่ค่ะเขาตั้งรูป โอ ซีเป็นกฎนะครับ
ใช่
อ๋อเหรอเหรอ
ถูก
ได้ได้ เดี๋ยวไปหาก่อน
พอที่มันเสียวๆนะครับ
ฮะ
แปลก
เฮ้ยเราเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วจะไปแล้ว อ่ะ หลับละ นอนหลับไปละ
ฮะ คุยอ่ะเขาคุยกับใคร
แต่ไป หา นอนหลับแล้วเหรอ เอาไม่ใช่คนเมื่อกี้เหรอ โอ้
ใช่ใช่
กิน ดื่ม เมื่อกี้กินอะไรอะ ดื่มอะไรอะ
หนู
มันไม่
ถ่ายรูปเมื่อกี้
โห กว่าจะไปหาวิธีเปลี่ยนรูปใน Steam ได้
ไหน ลองดู
ต้องกดเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ครับ
มาไหม
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ใช่
มัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันเป็นรูปการ์ตูนเหรอ แล้วเราทำไมไม่เห็นรูป
ไม่ไม่รูปพี่นั่นแหละ
อ๋อ แล้วพี่ทำไมไม่เห็นรูปพี่อะ
ไหนพี่ขอดูรูปหน่อย
พี่ต้องกดดูคนเดียว
ฮะ
หนูถ่ายรูปแป๊บนึง
ต้องกดให้ดูอีกทีเหรอ
ใช่
อุ๊ย อุ๊ย อ่ะ เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
มันขึ้นไหม
ขึ้น
อ๋อครับ โอ้โห
คนนี้อยากดูหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณโนบิตะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโนบิตะครับ
เขาเมื่อกี้เขามาขอดูบัตรเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยถ้าไม่เป็นการน่าเกลียดขอดูด้วยได้ไหมครับ
ฮะ
อยากไปให้ดูเลยครับเขาไม่เมียแล้ว
หา เขาบอก เขาบอกว่ามันต้องดูบัตร มันต้องดูบัตร เดี๋ยวผมเพิ่งมาครับ
ได้ยินไหมครับ
ใช่ครับก็ลองดูก่อน
ให้ดูได้เหรอ
ได้ครับ
ฮะ
กดไปใน เอฟ สอง เลยครับ ในบัตรประชาชนคุณลองกดดู
หา
ใช่แล้วคนกดใช้
ถ้าดู ดูบัตรแล้ว ดูบัตรแล้วมันมีค่าดูบัตรไหมครับ
มีครับเดี๋ยวให้สองหมื่น
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้โห ความแทบตายเลยนะเนี่ย สรุปสรุปว่าจะดูบัตรเหรอ
ใช่ครับ
ได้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 
ไอดีอะไรครับ
ดูตรงไหนอ้อหกหนึ่งสองครับ
ฮัลโหลไอดีอะไรครับ
หกหนึ่งสองครับ
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
หกหนึ่งสองครับ หกหนึ่งสองครับ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยได้ตังค์จริงๆด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย ยังเท่อะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
อยากเห็นครับ
อืม
แค่เพชรชมพูแหละที่ยากสุด
เห็นไหมครับ ที่นี่มันมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงไหนอะครับเนี่ย
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
ฮะ อยู่ตรงนี้เลยเหรอ หา
นี่อยู่ตรงนี้
วีได้ตังค์ตั้งสองหมื่นต้องฝากตังค์
ขอสักหมื่นหนึ่งได้ไหม
ได้ดีได้ดี
ให้ดีนะ
อ่ะ
ได้มา ให้ได้เสมอ ขอพี่คนนี้คนนี้
วันนี้เขาให้แฟนเขา
คนนี้คนนี้คนนี้ใจดี
เขาไปแล้ว
ฮะ ได้ตังค์ละ ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับได้ตังค์เรียบร้อยแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะโอน่าทาวเดี๋ยวมาฝาก